สวัสดีครับพามาดูจระเข้นะ โอ้ยจระเข้ จระเข้ครับท่านผู้ชม จระเข้ครับ อันนี้อันนี้เป็นตัวเล็กนะครับ อยู่ในน้ำครับตัวนั้นก็ เขามาอาบแดดกันนะครับโอ้โหยูเยอะยูเยอะเต็มไปหมดเลยครับผม โอ้ เรื่องหูโผล่มานะฮะน่ะ นะฮะอ่าโอ้โหโอ้โหนั่นนะ โอ้ยนะ เฮ้ยนะฮะโอ้ยตัวเบลเลอร์เลยฮะ นี่ตัวใหญ่ครับเนี่ย พี่บิ๊กพี่บิ๊ก พี่บิ๊กจะอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยนี่นี่นี่ นี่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  ตัวนี้ใหญ่มากครับ น่าจะหลายร้อยโลอ่ะ สองร้อยถึงสามร้อยโลได้นะฮะนะ ตัวใหญ่ครับ โอ้โหเต็มน้ำเลย นี่ หรือเขาอ้าปากครับอ้าปากรับลมนะฮะ อันนี้ไม่ที่อ้าปากนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ คือเขารอให้เหยื่อวิ่งเอ่อเข้ามานะเขาก็จะงับปั๊บเลยนะฮะ ที่พาเดินดูรอบๆนะฮะ ก็ทำ รั้วเหล็กกั้นไว้นะครับ ห้ามให้ คนเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตเนาะอาจจะเป็นอันตรายนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้ยมาดูใกล้ฮะ ตรงนี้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  นอน กินเสร็จแล้วก็นอนนะจระเข้เนาะ นะ โอ้ย นะ ต่อครับไปต่อ โอ้เป็นฟาร์มจระเข้เลยนะครับ นี่ อุ้ย เขานอนอยู่ อุ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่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  โอ้ ตัวใหญ่มาก ดูสิ ดูแค่หางเนี่ย พี่บิ๊กเลยนะเนี่ย ท่านผู้ชมดูสิฮะอือ อือใหญ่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  อ้วนนะเนี่ย ก็เข้าดูใกล้สุดได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะ หาแบบ มุมดีๆนะเจอช้างด้วย นี่ไงช้าง เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางเดิน เดินน่าจะเป็นนะน่าจะเป็น น่าจะเป็นเส้นเดิน เดินทัวร์ เดินทัวร์น่าท่องเที่ยว ได้ครับ ตรงนี้ ถ่ายได้ไหม ถ่ายด้านนอกได้ไหม ดู จระเข้ด้านนอกตรงนี้ได้ไหม ได้เนาะไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
เออนั่นแหละนี่ไปยืนตรงนี้
กลัว
เข้าไปทางนั้นก็ได้
กลัว
กลัวอะไร
กลัวจระเข้
เออกลัวจระเข้ลงไปนี่ก็มีมันมีสะพานลงนี่
ไม่กล้า
นี่นี่ข้างนอกนี่นะลงไปตรงป่ากล้วยแล้วมันไปยืนถ่ายตรงกอไผ่มีร่มด้วยสบาย
ตรงนี้เหรอ
เออลงไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายเขาจะ
ฮะ
พาเราไปดูทางลงตรงไหนอะ
นี่นี่
คุณยายไปพาไปดูหน่อย
นี่ตรงนี้เราก็ไปยืนในร่มถ่ายเอาแบบใกล้ๆนะมันสบายมันมีกรงอยู่
อีก อีกนานไหมครับถึงจะเปิดครับ
เออประมาณเดือนพฤศจิกายนนี่แหละ
เดือนพฤศจิกาก็เริ่มเปิดเนาะ
เริ่มไปธันวาประมาณวันที่หนึ่ง
เปิดเลยใช่ไหมครับธันวาเปิดเลย
จ้ะ
เปิดเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมใช่ไหมฮะ
จ้ะนี่นี่ลงมาตรงนี้
อ๋อ
เออเราก็ไปไปตรงนี้นะมีสะพานมีบันไดแล้วก็ไปยืนถ่ายในในต้นกระถินนะลงมีร่มอย่างสบายเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณยายครับผม
จ้าจ้า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่ต้องมายืนตากแดดนะ
โอ้ต้องมาต้องมายืนตากแดด
จ้ามันร้อนนะมีบันไดขึ้นไปดูใก้ล้ๆเลยถ่ายแบบไหน
โอ ไปไปไป ไปครับไปครับ เราอ้อมมาด้านหลังนะเรามาด้านหลัง อ๋อคุณยายบอกว่ามีร่มด้วยนะครับมีร่มด้วย อ่าเรามาดูใกล้ๆครับ มาดูฝั่งนี้ ว่ามีจระเข้ กี่ตัว โอ้นั่นไง นั่นไงครับท่านผู้ชม มุมนี้ไม่เห็นเลยว่ามันรกอะครับ อ่า อ่า เออวนไปอีกรอบดีกว่า ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเจอใคร เฮ้ย นี่ครับผม ใกล้สุดได้แค่นี้ท่านผู้ชม ใกล้สุดแล้วนะครับใกล้สุดได้แค่นี้นะครับ ใกล้สุดแล้วได้แค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ <laughs> กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ วันนี้มีโอกาสพา เอฟ ซี มาดูจระเข้เนาะ จระเข้ตัวเป็นๆเลยนะครับ ของแท้ด้วยนะ แต่เขาจะอยู่ในกรงนะครับ ดูเขาอาปากเลยครับดูลิ้นของเขาลิ้นของเขาจะเป็น เฮ้ยเขา เขาไม่ได้มีลิ้นเหมือนคนนะครับ เนี่ย เขา เขาหายใจอยู่ครับนะ โอ้ดูเขี้ยวเขาสิครับฟันเขานะ โอ้ โห จมูกครับท่านผู้ชมนั่นจมูกเขานะนั่นจมูกครับจมูกจมูก น่าจมูกจมูกครับ นั่นจมูกจมูกหายใจอยู่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ตุบปลายๆนะฮะ ตัวนี้ตัวเล็กนะ โอ้ อยากจับอะ อยากจับดูว่าผิวว่าเป็นยังไงเนาะเพราะว่าผมไม่เคยสัมผัสเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งเนาะ ก่อนจะปิดคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมหนึ่ง <coughs> อุ้ย เจอ โคตรมหึมาครับผม โคตรมหึมาครับผม ว้าว ใหญ่มากตรงนี้ใหญ่มาก ตรงนี้ใหญ่มากครับ ดูสิครับ นี่ครับ นี่ นี่ มาอยู่ฝั่งนี้ฮะ อ๋อ ตรงเนี้ยดูไม่ค่อยชัดอ่ะมันรกครับผม อืม โอเคครับผมเนาะวันนี้ก็ พามาดูจระเข้นะ <laughs> อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ Ole Fc Thailand ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ